โอ้ยมา 90 สิเนาะ 09 แล้วตัดเล่นก็ได้อยู่นะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหลังหวยออกนะครับ ไม่รู้ว่าใครโชคดีมั่งนะครับ โอ้ปรากฏว่า เราไม่ได้เน้นตัด 90 เลยนะครับ ที่มีเข้าก็น่าจะเป็นแม่น้องใบเฟิร์นเนาะที่เก็บเงินได้ 990 เนาะแล้วก็เลขที่บ้านของน้องแอนเนาะ 90 เนาะแล้วก็ถ้าจะมีอีกก็แม่ตูมตามเนาะโอ้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแอดหาเขาไม่เจอนะครับ เวลาไม่ได้ถ่ายก็เข้านะครับ บางทีก็เป็นเรื่องของดวงจริง ๆ นะครับ พี่ฟ้ากันนะครับ ว่าจริง ๆ ก็เกิดเหตุการณ์อะไรทำไมเราถึงไม่ตัดเล่น90 กันนะครับโอ้ยสวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีจ้า
ยังไงเนาะพี่ฟ้า
โอ้โห เสียดายอย่างแรงเลย
โหทั้ง 908 902
อือหือ
แล้วอะไรยายมานั่งรถอีก
เออ ก็บอกว่ายายขอนั่งรถไปวันนั้นน่ะ เออ เราก็ลืมนึกถึงทะเบียนรถเรา
FC ก็ถามมาอยู่แอดก็ตอบไปนะ
เออ บอกว่า190โน่ทะเบียนรถน่ะโอ้เสียดาย
แล้วนำซ้ำไม่พอ
ตอนเย็นไปดูนา เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นบอกไปดูนาว่าข้ามันขึ้นหรือยัง ไปเหยียบงูนี่ อย่างนี้เลยแล้วบอก
เจ้าเดิมเจ้าประจำ
พระเจ้าประจำเนี่ยบอก
งูเจ้าที่อ่ะ
เออ เราก็ไม่กล้าเอามาพูดดิว่าโอ้โหเหยียบงูอีกแล้วเหรอ
ก็มันเพิ่งออกไปอ่ะ
อะไรอย่างนี้มันเพิ่งออกแมปไง เราก็เลยไม่กล้าลงไง
โอ้ใครจะคิด
ก็เลยไม่พูด
เนาะ
ว่าจะเล่าให้ฟังตอนเช้าบอกเดี๋ยวเกิดมันไม่มาอีกก็ว่าอย่างเนาะ
เสียดาย80ขนาด
โอ้โห
50ใช่ไหม
ใช่
ขนาดว่าพระมาย้ำให้อีกเนาะ
พระมาย้ำให้ตอนเช้าเนาะ
โอ้
ไม่แกมาเขียนชูให้เราเห็นเลยเนาะเออ
ชูป้าย โอ้โหขนาดนั้นก็ยังไม่มาเนาะ
โอ้มันก็ไม่มาเนาะ850โอ้โหเจ็บไปเยอะ
ถ้ามานี่
โดนเยอะ
ก็ลั่นเหมือนกันเนาะช่องเราเนาะ
โอ้โหถ้ามานี่สนับเลยนะเต็มที่เลยแหละป้าหมดไปเยอะบอกตรงๆวันนี้
แต่ <laughs>
เจ็บเยอะ
โอ้ก็ถือว่าเลขเข้าเราไม่ได้ตัดเล่นเพราะว่ามันเพิ่งออก
เออ ใช่
ไม่ได้เน้นตัด
หวยเพิ่งออกไปแม่แมปงวดเดียวเองเราก็เลยไม่กล้าซื้อ ถามว่าซื้อไหมซื้อแต่เขาจ่ายครึ่งเดียวเลขอัน
ใช่
ได้ก็ไม่พอค่าเลข <laughs> 100 เดียวเขาก็หักไปครึ่งหนึ่งแล้วอะมันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะ
แต่ก็ เนาะ
เออบอกเสียดายมากเลย
เสียดายจริงเราก็ไม่ได้เน้นแต่ที่แปลกใจต้องคือรถนี้ถ้าเหยียบนะทำไมเป็นออกทุกทีอ่ะ
ทุกทีอ่ะบอกแล้วอย่าให้ได้เหยียบงูนี่ยังบอกแล้ว
โอ้โห
แต่เราก็ไม่อยากเอามาเน้นมาย้ำเนาะ
ใช่ไหมเดี๋ยวมันหลายตัวเนาะ
เออ เดี๋ยวจะว่าโหเลขมันเยอะนั่นก็หลายหางแล้วเนาะ3-4 หางแล้วเราก็เลยไม่เอาดีกว่า
แต่พูดถึงก็ถือว่าเข้าแต่เราไม่ได้เน้นไง
ไม่ได้เน้นตัวนี้ไง
902 908ไหม
ใช่
แล้วก็ทะเบียนรถที่
มันมาข้างหน้า <laughs> มันไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย90โอ้
แต่ที่สำคัญมันเพิ่งออกด้วยสิแม่
บอกเสียดาย งวดเดียวเองเว้นงวดหนึ่ง
เนาะ เนาะเอาละเนาะพี่ฟ้า ก็ถือว่า วันนี้ก็หวังว่าเพื่อน FC จะโชคดีกันบ้างนะ
จ้า
เผื่อใครก็ตัดเล่นไง
แต่พี่ฟ้าไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> เจ็บหนักเจ็บหนักงวดนี้
อ่ะ เดี๋ยวก็สู้กันต่อแล้วกันเนาะ วันหน้าก็สู้กันใหม่ ก็ยังไงเพื่อน FC ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ จะได้สู้กันต่อไป
จ้า
เอาละครับวันนี้ยังไงขอบคุณพี่ฟ้าเนาะทักทายกันหลังหวยออกเนาะ <laughs> วันนี้ก็สวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ